สวัสดีครับ นายรุ่งโรจน์ ยศประเสริฐครับ ชื่อเล่นชื่อกอล์ฟอายุ ยี่สิบสี่ ปีครับ ก่อนหน้านี้เคยทำอาชีพค้าขายครับ ตอนนี้ว่างงานแล้วครับผม ผมอยากกลับมาค้าขายเหมือนเดิมครับ เพราะก่อนหน้านี้เคยค้าขายเสื้อผ้าครับผม แล้วหยุดไปครับที่ผมของการหยุดเพราะว่ามี แม่มีอาชีพค้าขายอีกอย่างหนึ่งคือค้าขายปลาครับ ต้องคอยไปช่วยงานเขาคอยยกของให้เขาครับผม เลยว่างงานครับผม ก็รู้สึกดีครับที่ว่าจะได้ช่วยเขาแบ่งเบาภาระด้วยครับผม เข้าโครงการนี้เพราะว่า พี่ดาวครับชวนมาครับ เพราะว่าผมเป็นเด็กในหมู่บ้านนี้ครับ แล้วรู้จักกับพี่ดาวครับผม แล้วก็ว่างงานด้วยครับ เลยอยากมีอาชีพเสริมครับ พี่ดาวชวนเข้ามาชวนมาเข้าโครงการเยาวชนสร้างอาชีพเสริมครับ แล้วผมก็ว่างงานพอดีก็เลยลงชื่อเข้าโครงการอยู่เข้าด้วยครับ รู้สึกต่างกันครับผม เพราะว่าไม่เคยมานั่งรวมกลุ่มกับเพื่อนแบบนี้ แล้วก็ไม่เคยทำอาชีพเสริมมาก่อนครับ แล้วตอนนี้ก็ไม่ตื่นเต้นแล้วครับผม เพราะว่าคุณครูก็ใจดีแล้วก็เป็นกันเองครับผม จะนำเงินทุนที่ได้มานะครับ เอาไปซื้อของที่ตัวเองจะมาขายครับ อย่างเสื้อผ้าครับผม จะแบ่งไปเงินไปซื้อครึ่งหนึ่งครับ แล้วก็เก็บเงินทอนไว้ครึ่งหนึ่งครับผม แล้วก็ อยากไปขายที่ตลาดนัดกับในอินเทอร์เน็ตครับผม
แสดงว่ากอล์ฟเป็นคนที่สามารถขายออนไลน์ได้ถูกไหม
ขายออนไลน์ได้ครับ โพสต์ขายในกลุ่มเสื้อผ้าครับผม